สวัสดีครับสแตม Power Rangers Talk นะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปคอมิก Power Ranger นะฮะและคอมิกที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ก็คือคอมิกที่ชื่อว่า Power Rangers Unlimited Countdown to Ruin นะครับโดยหัวเล่มนี้เนี่ยจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับ Power Rangers in Space นะฮะเนื้อหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนในฉบับทีวีซีรีส์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องนะฮะก็จะเป็นฉากที่แอนโดรเนี่ยพบกับเซนที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่นะครับผมแต่ว่าเขาบาดเจ็บได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามต่อไปนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับผม โคโลนนะฮะน้องสาวของแอนโดรเนี่ยโดน มนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่าดาคอนด้านะครับผมซึ่งเป็นลูกสมุนของดาร์คสเปกเตอร์นะฮะ สั่งให้ดาคอนด้าเนี่ยมาลักพาตัวโคโลนไปจาก ดาว KO 35 นะครับผม ตัวแอนโดเนี่ยเขาก็วิ่งกลับมาหาพ่อแม่นะฮะเพื่อจะมาแจ้งว่าน้องสาวของเขาเนี่ยโดนลักพาตัวไปนะครับแต่สิ่งที่แอนโดรได้กลับมาเจอนะฮะก็คือฉาก ที่บ้านเมืองของเขาเนี่ยถูกทำลายนะครับผมแล้วก็คิดว่าพ่อแม่ของเขาน่าจะตายด้วย ในระหว่างที่แอนโดรเขาตกตะลึงอยู่นะฮะเซนเนี่ยก็วิ่งมาหานะครับผมแล้วก็ บอกว่า โอ้ยังดีนะที่พวกเราได้เจอนาย ตัวแอนโดรเขาก็สงสัยนะฮะว่า พวกเราเนี่ยใครเพราะว่าพ่อแม่นั้นน่าจะตายไปแล้วนะครับผม และคนที่พวกเขาได้เจอนะฮะก็คือพวก Power Ranger นั่นเองนะครับ เซนเนี่ยเขาพาแอนโดมาหาพวก Ranger นะฮะซึ่งกำลังทำการรักษาผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการโจมตีครั้งนี้นะฮะ ตัวของ Ranger เนี่ยเขาถามเซนว่าพวกเธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าเรามีหมอนะ เซนก็ตอบไปว่าพวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้ว Blue Ranger เนี่ยเขาก็ถามว่าแล้วพ่อแม่ของพวกเธอไปไหน เซนเขาก็เลยบอกว่าตัวเซนเนี่ยเขาเป็นกำพร้ามาตั้งแต่ก่อนการโจมตีแล้วนะฮะส่วนแอนโดเนี่ยก็ เพิ่งจะเป็นกำพร้าเพราะว่าการโจมตีครั้งนี้นั่นเองนะฮะ ตัวของพิงค์เรนเจอร์เนี่ยเขาก็ ถาม Blue Ranger นะฮะซึ่งทั้งคู่ก็ได้ข้อสรุปนะครับผมว่า อ่ะไม่เป็นไร ในเมื่อเด็กสองคนนี้ไม่มีคนดูแลแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเขานั่นแหละก็จะเป็นคนดูแลเด็ก2คนนี้เองนะครับ ตัวของ Blue Ranger เนี่ยเขาชื่อว่ามาวีนะฮะส่วนตัวของ Pink Ranger มีชื่อว่าดาซา สองคนนี้นะฮะรับเด็กที่ได้รับผลจากสงครามมาเลี้ยงเนี่ย อีก6คนนะฮะ โดยจะประกอบไปด้วย เอ็ดดี้แล้วก็นาโรนะฮะเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีเคลลี่แล้วก็ยีซูนะฮะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผม แอนโดรู้สึกนะฮะว่ายานแอสโต Megaship เนี่ยเป็นสถานที่เดียวที่มีความสงบสุขอยู่ในยานนี้นะครับ ตัวของมาวีเนี่ยจะคอยเล่าเรื่องถึงวีรกรรมต่างๆของพวก Power Ranger ให้กับเขาฟังนะฮะว่า Power Ranger เนี่ยได้ช่วยเหลือผู้คน นับล้านนับพันทั่วจักรวาลยังไงนะฮะ จากการที่มาอยู่ที่นี่นะฮะตัวเซนเนี่ยเขาปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับผิดกับตัวของแอนโดรนะฮะที่เขายังไม่สามารถทิ้งอดีตไปได้ มันก็เลยเป็นปมอยู่ในใจของแอนโดรนะฮะ ตัวเซนเนี่ยเขาจะชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่ชื่อว่า Safe Haven นะฮะซึ่งแอนโดรเขาก็ถามนะว่าในฟังมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วนะ ตัวเซนเขาบอกเพราะเราฟังมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งนั่นแหละเราถึงจะต้องฟังมันอีกนะฮะเพื่อจะได้ดูว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่า มาวีเขาก็พูดว่า ไอสถานที่ Safe Haven เนี่ยมันเป็นสถานที่ในตำนานนะที่ เราเชื่อกันว่ามันเก็บ ไอตัวของโกโอเมก้ามอร์เฟอร์ไว้ซึ่งมีพลัง ในการชุบชีวิตคนตายได้นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่นิทานก่อนนอนสำหรับเด็กนะฮะจริงๆแค่พวกเธอสองคนเนี่ยเสียงดังมันก็พอจะปลุกให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้นะครับก็คือประชดนั่นแหละฮะว่าเสียงดังจนคนตายก็รำคาญ ต้องขึ้นมาบอกให้หยุดพูดนะฮะ สาเหตุที่เซนเขาอยากจะ ได้ตัวโกโอเมก้ามอร์เฟอร์เนี่ยเพราะว่า ลึกๆเขาเองก็ยังคิดถึงครอบครัวของเขาอยู่นะครับผม ซึ่งก็มีแอนโดรคอยอยู่เป็นกำลังใจให้นะฮะ มาถึงวันหนึ่งนะฮะตัวของแอนโดรแล้วก็เซนเนี่ยเขาไปสมัครเข้าร่วมกับสถาบัน ปกป้องดวงดาวนะครับผมตัวของ มาวีแล้วก็ดาซาเนี่ยเขาก็บอกนะว่าการที่พวกเธอมาเรียนเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับ ผู้คนอีกมากมายเลยนะ แต่ก็อย่าลืมซะละว่าพวกเธอเนี่ยยังมี ตัวของมาวีดาซาแล้วก็เพื่อนๆเป็นครอบครัวของเธออยู่แล้วก็จะเป็นตลอดไปนะครับ แอนโดรกับเซนเนี่ยทั้งคู่ก็เรียนรู้ที่จะกลายเป็นนักรบที่ดีทั้งคู่นะครับผมนอกจากเรื่องเรียนศิลปะการต่อสู้แล้วเนี่ยเขาก็เองก็ยังเรียนเรื่องกลยุทธ์ เรียนเรื่องการวางแผนเพื่อที่จะใช้ในการช่วยเหลือผู้คนนะฮะ ส่วนตัวแอนโดเนี่ยจุดประสงค์จริงๆของเขาที่มาเรียนที่เนี่ย คิดว่าจะใช้ ในการตามหาตัวโคโรนน้องสาวของเขาที่หายตัวไปนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่เรียนจบนะฮะเขาก็เดินทาง กลับไปหาเพื่อนๆที่ ยานแอสโตรเมกาชิพนะฮะ ซึ่งตอนนั้นกำลังจัดงานอะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งสองคนนี้ยังไม่รู้นะครับ เมื่อไปถึงนะฮะก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเพื่อนๆแล้วก็ คนที่อยู่ที่งานนะครับผม ตัวมาวีกับดาซานเนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนนี้มันถึงเวลานะฮะที่เขารับใช้ แล้วก็ปกป้องประชาชนมาเป็นเวลานานแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาที่เขาพร้อมจะเกษียณแล้วนะฮะ โดย เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยกตำแหน่งของ Power Ranger เนี่ยให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่มีศักยภาพนะครับ โดยจะเริ่มจากเซนนะฮะ เซนเนี่ยเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นSilver Ranger นะครับผม หลังจากที่เซนได้รับการ อุปกรณ์แปลงร่างเนี่ยเขาก็ บอกว่า คนที่จะมาเป็น อะไรนะคู่หูของเขานะฮะ ก็คือแอนโดรนั่นเองนะฮะแต่ แอนโดรนะฮะแทนที่จะยินดีนะครับกลายเป็นว่าเขาปฏิเสธแล้วก็เดิน หนีออกมานะครับ ตัวเซนเนี่ยเขาก็ตามมานะฮะถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมนายถึงออกมาจากงานล่ะตัวแอนโดเนี่ยเขาก็บอกว่าทำไมนายไปพูดอย่างนั้นล่ะเซน นายพูดแบบนั้นได้ยังไง การที่เป็น Power Ranger เนี่ยมันต้องเป็นผู้ที่เสียสละอย่างยิ่งเลยนะต้องเป็นคนที่มีความดีมากๆต้องทำเพื่อผู้อื่นไม่เห็นแก่เรื่องส่วนตัวนะฮะ ตัวเซนเขาก็บอกว่าแล้วมันเป็นอะไรล่ะนายก็เป็น คนที่ดีนะฉันนึกถึงคนที่เก่งและกล้าหาญมากกว่านายไม่ออกแล้ว ไอ ตัวเซนเขาก็บอกนะฮะเขารู้นะฮะว่าจริงๆแอนโดรเองก็รู้สึกแบบนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่แอนโดรจะทำได้เพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก มันก็สมควรแล้วอยู่แล้วนะฮะที่แอนโดรจะมาเป็น Power Ranger เนี่ย ตัวแอนโดรนะฮะเขาก็บอกว่าถ้าเขาจะเป็น Power Ranger เนี่ย เขาก็ต้องอยู่แล้วก็ตายเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องลืม น้องสาวของเขาไปด้วยนะฮะ ตัวเซนนะเขาบอกเฮ้ยเราไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่ว่าแอนโดรเขาก็เถียงกลับนะฮะว่า นายคิดว่าคนจะรู้สึกยังไงที่ว่าคนที่ได้รับเลือกให้เป็น Power Ranger หลังจากที่เขาได้รับเลือกแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ ทอดทิ้งคนบนดาวของเขาไปเพื่อจะออกไปตามหาน้องสาวนะฮะ เซนเนี่ยอาจจะลืมเธอนะฮะ แล้วก็สามารถ ร่วมมือกับทีมใหม่ของเขาได้เป็นอย่างดีนะฮะในการช่วยเหลือสิ่งต่างๆทั่วกาแล็กซี่นะครับผมแต่ว่า แอนโดเนี่ยเขาจะไม่ยอม ทิ้งน้องสาวของเขาแน่นอนนะฮะ เซนเขาก็บอกว่านะฮะว่ามันก็เป็น10 ปีแล้วที่พวกเราหาเบาะแสเรื่องนี้มาซึ่งมันก็หาไม่ได้นะฮะแอนโดเขาก็โมโหนะก็บอกว่า ก็เธอเป็นครอบครัวของฉันนี่หว่า ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ เซนเขาก็อึ้งไปอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนแอนโดเขารู้ตัวนะฮะว่าเขาพูดคำพูดเนี่ยมันแรงไป เขาก็เลยพยายามจะบอกก็เขาสูญเสียนะฮะเซนเขาก็เลยตอบมาว่าแล้วที่นายเสียมันมีอะไรที่ฉันไม่เสียบ้าง นายอ่ะต่อสู้เพื่อจะปกป้องน้องสาวของนายอ่ะ ด้วยชีวิตนะฮะแต่ตัวของเซนเนี่ยพ่อแม่ของเซนเนี่ยพยายามจะปกป้องเขาจากพวก โจรนะฮะซึ่งตัวเขาทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกสูญเสียเนี่ย มันก็ไม่เท่ากันด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเราเป็น Power Ranger เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปได้นะเราจะมีพลังนะ แอนโดเขาก็บอกว่า นายไม่เข้าใจความรู้สึกเราหรอก เพราะว่านายมันไม่มีครอบครัวให้เสียแล้วนะฮะแล้วเขาก็เดินหนีไปเซนเขาก็ยืนน้ำตาคลอนะครับผมแล้วก็บอกว่าโอ้โถแอนโด ฉันนึกว่านายเป็นครอบครัวของฉันซะอีก สุดท้ายนะครับ สมาชิกที่อยู่ใน ยาน Astro Megaship เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย มาวีแล้วก็เดซา เอ็ดดี้แล้วก็นาโร เคลลี่แล้วก็ ยูจีนนะฮะ ตัวของ เซนเนี่ยเขาก็ยังเว้นตำแหน่งของ Red Ranger เอาไว้ให้กับแอนโดนะครับ โดยทั้งคู่เนี่ยก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะตัวของแอนโดเนี่ยก็ไปฝึก แล้วก็พยายามจะตามหาน้องสาวของเขาไปเรื่อยๆนะฮะส่วนตัวเซนเนี่ยเขาก็ต้องออกไปปกป้อง ผู้คนและก็จักรวาลนะฮะจากกองกำลังของ Dark Spectre วันหนึ่งนะฮะเซนก็มาแจ้งข่าวให้กับแอนโดทราบนะครับผมว่าตัวของเซนเนี่ยดักสัญญาณได้สัญญาณหนึ่งนะฮะเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือนะครับผมว่ามีสัตว์ประหลาดนะฮะกำลังมาขโมยลูกๆของพวกเขาอยู่ หลังจากได้ยินอย่างนั้นนะฮะเซนกับแอนโดเนี่ยเขาก็แอบ ขับยานสำรองเพื่อจะไปยังสถานที่เกิดเหตุนะฮะและเมื่อไปถึงนะครับผมไอสัตว์ประหลาด ที่เขาว่าในสัญญาณเนี่ยมันก็คือไอตัว ดาคอนด้านะฮะมาจับเด็กๆไปอีกแล้วนะครับผม เพื่อจะไปส่งให้กับ Dark Spectre นะฮะ แอนโดเนี่ยเขาก็วิ่งเข้าไปบวกทันทีนะฮะแต่ก็เจอต่อยคว่ำกลับมาส่วนเซนเนี่ยเขาก็ พยายามที่จะ อพยพผู้คนให้รอดพ้นจากอันตรายนะครับ แอนโดก็ถามนะฮะว่าน้องสาวของกูอยู่ไหนวะ ด้วยความโมโหนะฮะไอ้สัตว์ประหลาดเขาบอกว่า ไหนลองชิมพิษของแมลงอวกาศไปหน่อยสิ แอนโดนะฮะได้รู้นะครับผมว่าน้องสาวของเขาเนี่ยยังไม่ตายแต่ว่าโดนล้างสมองให้กลายเป็นวายร้ายที่ชื่อว่าเอสโตมินานะครับผม นอกจากนี้นะฮะตัวเอสโตมินาเนี่ยก็ยังจำ ไม่ได้นะครับผมว่าเธอเคยมีพี่ชายมาก่อนนะครับนอกจากนี้นะฮะไอตัวพิษของแมลงอันนี้ ก็ยังพยายามจะทำลายจิตใจของตัวแอนโดนะฮะ โดยการบอกว่าจริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของแอนโดนะฮะ แต่แล้วนะฮะเซนเขาก็โผล่มาช่วยไว้ก่อนแล้วก็ พกเซรั่มที่ตัวดาซาเนี่ยเขาเคยสั่งเอาไว้แล้วนะครับผมว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยให้พกไว้ด้วยและครั้งนี้ก็ได้ใช้นะฮะ หลังจากที่ เซนเขาช่วย แอนโดจากพิษได้แล้วเนี่ยเขาก็ยื่นอุปกรณ์อย่างหนึ่งให้กับตัวแอนโดนะฮะนั่นก็คือตัว Red Morpher นั่นเองนะครับผม ตัวเซนนะฮะเขาก็บอกแอนโดว่า อ้าวนายไปช่วยน้องสาวของนายได้แล้วส่วนเขาเนี่ยจะ อพยพผู้คนเพื่อจะให้รอดปลอดภัยนะครับผม ตัวแอนโดนะฮะเขาก็พยายามจะตามไปแต่ตัวดาคอนด้าเนี่ยมันก็ ขึ้นยานหนีไปซะเรียบร้อยแล้วนะครับผม แอนโดนะเขาก็เห็นยานของตัวเซนเนี่ยโดนพวกสมุนของดาคอนด้าเนี่ยพยายามไล่โจมตีนะฮะ เป็นจังหวะที่แอนโดเขาต้องเลือกกันนะฮะว่าเขาจะตามไอ้คนที่ขโมย น้องสาวเขาไปหรือว่าเขาจะช่วยเหลือเพื่อนของเขานะครับผมแล้วเขาก็ไปนึกถึงฉากที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่น เรื่อยๆเหมือนที่เกิดขึ้นกับเขานะฮะก็คือพวกวายร้ายเนี่ย เข้ามาโจมตีผู้บริสุทธิ์นะครับ แอนโดเขาเลยตัดสินใจนะฮะหยิบของเล่นชิ้นหนึ่งที่มันอยู่บนพื้นนั่นแหละ แล้วก็ถือไว้แล้วก็บอกให้เซนเนี่ย ขับยานลงมาต่ำๆนะฮะเพื่อที่จะให้ไอ้พวกวายร้ายเนี่ยมันตามมา พอถึงจังหวะหนึ่งเขาก็เลยโยนไอ้ของเล่นเนี่ยไปตรงที่ไอพ่นของยานนะแล้วมันก็เกิดการระเบิดนะฮะ ทำให้คนที่ติดตามเซนมาเนี่ย ยานระเบิดโดนทำลายกันไปนะครับส่วนตัวของแอนโดเนี่ยเขาก็แปลงร่างนะฮะ กระโดดขึ้นไปบนยานร่วมกับเซนนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะสองคนนี้เขาก็เปิดใจกัน ในที่สุดนะฮะแอนโดเขาก็ คิดได้แล้วแหละว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่โคโลนเพียงคนเดียวแต่ก็ยังมีเซนอยู่ด้วยนะครับจากเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กลายเป็นคู่หูที่ไร้เทียมทานของ ทีม Power Ranger ทีมนี้นะครับ เหตุการณ์มันก็สงบสุขดีฮะจนกระทั่งตัวของ Dark Spectre เนี่ย เริ่มบุกเข้ามาจู่โจมที่ดาวของ KO 35 นะฮะ ตัว Power Ranger คนอื่นๆเนี่ยก็มี บาดเจ็บล้มตายบ้างถูกจับไปบ้างนะครับผมจนเหลือเพียงแค่ แอนโดกับเซน2คนนะฮะ มันมีจังหวะหนึ่งนะฮะที่ตัวของแอนโดเนี่ยจะโดนตัวผู้ร้าย กำลังจะโจมตีนะฮะแต่เซนเขาก็มาเรียกเอาไว้นะฮะแล้วก็ รับดาบนั้นไว้แทนทำให้ เซนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผมแอนโดนะฮะไม่มีทางเลือกนะฮะก็เลยต้องเอาตัวเซนเนี่ยเข้าไปใส่ไว้ในตู้พยุงชีพนะครับเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเซนไว้ แล้วก็จะหาวิธีในการรักษา เซนให้กลับมาหายดีนะฮะ ในระหว่างที่ไอแอนโดรเนี่ยเขาเอาเซนไปใส่ไว้ในยานเนี่ยก็มีสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับดังขึ้นมาว่ามีใครเหลืออยู่บ้างได้ไหมตอนนี้พวกเรากำลังโดนโจมตีจากพวก ยูรินนะฮะก็คือพวกลูกสมุนของดาร์คสเปนเตอร์นะครับ เอนโดนะฮะเขาก็เลยวิ่งลงมาจากยานนะฮะแล้วยานเนี่ย ก็จู่ๆก็บินขึ้นออกไปเลยนะฮะก็คือใครไม่รู้นะครับมันมาขโมยยานของแอนโดไปที่มีเซนนอนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ตัวของแอนโดเนี่ยเขาก็ติดอยู่ที่ดาวบ้านเกิดซึ่งล่มสลายจากการโจมตีของพวกต่างดาวนะครับ แล้ว เจสันหรือว่าโอเมก้าเรดเรนเจอร์ในเวลานั้นนะฮะเขาก็ broadcast สัญญาณออกไปทั่วทุกกาแล็กซี่เลยนะฮะว่า หากพวกคุณมีปัญหาอะไรคุณไม่ต้องหวาดกลัวหรอกเพราะว่าตอนนี้โอเมก้าเรนเจอร์เนี่ย พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเอาไว้แล้วนะครับผมซึ่งแอนโดเขาก็เลยฟังสัญญาณอันนี้นะฮะแล้วเขาก็จะ ดำเนินการทำอะไรสักอย่างหนึ่งต่อไปในอนาคต ซึ่งก็ต้องไปติดตามในหัวเล่ม Power Ranger เล่มที่ 17 กันต่อนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับการสรุปคอมิก Power Ranger นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะฮะไว้ วันหลังเนี่ยทางเพจ Power Ranger Talk Talk เนี่ยจะหา คอมิกหัวเล่มที่สามารถทำสรุปได้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ